สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ AM หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุ มก.ขอนแก่น AM หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุ มก.สงขลา AM หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
คนเฮาถ้าปล่อยในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศกึดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทปิงแกเจ้า
ครับ วันนี้ รายการวิทยาลัยเพื่อชนบทนะฮะ ที่มาปะท่านผู้ฟังกุวันติดนะครับเวลาเที่ยงถึงเที่ยงเกิง โดยดำริของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรรุ่งเรืองบุญโยรสนะครับ ก็เอาเรื่องราว ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ของคนที่เยี่ยให้เยี่ยสวนอยู่ในชนบทนะครับ ครับ ช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักนะครับ เป็นรอบที่สาม เอ่อแล้วก็เชียงใหม่นี่อันดับหนึ่งเลยมั้งตอนนี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ ไป มี โรงพยาบาลสนามนะครับ ที่ แสดงสินค้า นะที่ นะฮะตังคลองชลประทานนะครับตอนนี้ก็มีที่ฮั่นมีที่แม่โจ้ แล้วก็ในมอเห็นนะครับ ก็ มัน ช่วงนี้ที่ระบาดหนักก็เพราะว่ามัน เอ่อจะได้ ไอ เขาไป แอล เอ่อแอล ไอ สถานบันเทิงนะฮะแล้วก็ เอาออกมาแพร่ข้างนอกนะครับ ก็ ตอนนี้ ก็หนักทีเดียวนะฮะ เอ่อแล้วก็ เอ่อตอนนี้ถ้าจะดูนะฮะจากอันอย่างจากไอ้ที่เป็นประกาศที่เป็นข่าวเป็นอย่างตอนนี้นะครับ ก็มันรุนแรงขึ้น แล้วก็กระจายไปน่าจะทับประเทศละนะครับ มียกเว้นบากิตี้ละนะครับ ก็จะได้นะฮะตอนนี้ก็พยายามนะฮะหลีกเลี่ยงไปในที่คนนักๆก็แล้วกันนะบ่จำเป็นแต่จำเป็นว่าก็ก็ไม่ต้องไปนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะช่วงนี้มันเป็นแต่คนหนุ่มคนหนุ่มคนสาวนะครับ คนหนุ่มคนสาวก็ติดได้รับเชื้อไปแล้วนะฮะก็ภูมิคุ้มกันอาจจะดี ก็อาจจะบอกแสดงอาการเนี่ยอย่างแล้วก็ถ้ายังแบบตรวจเตื้อก็ยังแบบปะเตื้อนะครับ ถ้าตรวจก็อาจจะปะเลยนะครับ ก็เป็นคนที่จะปาเข้าไปหาคนอายุนักนะฮะคนอายุนักนี่มันภูมิคุ้มกันมันบ่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วนะครับเอ่อก็อาจจะต้องระวังหนักหน่อยเอ่อที่จะไปเอ่อสัมผัสกับหมู่คนหนุ่มๆนะครับ ก็ทางที่ดีนะฮะขาดอยู่ที่บ้านดีที่สุดนะช่วงนี้นะครับรอให้มันสงบกว่านี้สักหน่อยแล้วให้ไปไหนให้แอวให้อย่างค่อยว่ากันหนึ่งกรรมนะฮะก็เป็นละอาการอย่างตัวอย่างมันถ้าเป็นนะสำหรับคนที่มีอายุนี่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นเมืองนอกนี่ก็เพิ่งกับปล่อยเลยป่ะอย่างสักอย่างปล่อยไปตามเรื่องตามราวเลยนะฮะแต่บ้านเรานี่ยังดูแลกันดีอยู่นะครับก็อัตราการตายในบ้านเราก็บาบาสูงนะครับเมื่อกี้คนนะตอนนี้เพิ่งร้อยร้อยป่ายไปได้นะครับที่อื่นเพิ่งว่ากันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอย่างนี้นะครับบางที่ต่อวันนี้ก็ว่ากันเป็นหลายหลายหลายพันคนนะครับเอ่อแล้วก็ช่วงนี้นะถ้าเป็นไปได้ก็เนี่ยมันก็มีคำแนะนำกันหลายอย่างนะครับเอ่อที่ออกมาก็ลองดูนะในโทรศัพท์มือถือก็แล้วกันใน ไลน์ ใน Facebook อย่างตัวอย่างก็จะมีคนโพสต์มาให้พอว่าเป็นดีที่จะป้องกันตัวเก่าจะได้จากโควิดนะครับ แล้วก็ จะได้ก็ตามนะที่มันจะมาเกี่ยวข้องกับ ทาง เอ่อเฮาเจ้าให้เจ้าสวนนักน้อยก็น่าจะเป็น เอ่อที่ข่าว เอ่อว่าสมุนไพรไทยนะฮะหลายตัวนะครับ เอ่อที่มีการคัดแยกออกมา เอ่อจากหนึ่งร้อยยี่สิบสองตัวนะที่มันมีผล ในการยับยั้งไวรัสนะครับ ของสมุนไพรไทยนะครับ ไอตัวที่ดีที่สุด ที่เพิ่ง คัดเลือกออกมานี่ก็จะเป็น หัวละแอนนะครับกับว่ากระชายขาวกระชายเหลืองอะไรอย่างเนี้ยนะครับ เอ่อทางมหิดล ก็บอกว่ามีตัวยา สำคัญอยู่สองตัวซึ่งสามารถที่จะ ยับยั้ง การเพิ่มจำนวนของไวรัสได้แล้วก็ ฆ่าเชื้อไวรัสได้ตัวอย่างในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ มัน ประกาศออกมา เรียบร้อยแล้วก็ ก็ดักติ้งยังวอยบ่มีว่า ทำมาอย่างกันต่อนะครับ สักใดนะครับ แล้วก็จะมีเห็น แหล่งหนึ่งก็ จะเป็นที่ สถาบัน พระจอมเกล้าที่ลาดกระบังนะครับนั่นเป็นมีคณะแพทย์คณะ เภสัช ทั้งคณะแพทย์คณะเภสัชนั้นซึ่งก็พัฒนา ยาไอ้ต้านไวรัสโคโรนา มา ห้าหกปีแล้วนะครับ ก็ ออกสูตรมาอันหนึ่งชื่อแอนทาเวียนะครับ ก็ใจ หัวละแอนแต่ว่ากระชายขาวกระชายเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตัวหลักแล้วก็ ส่วนประกอบ ตัวอื่น ก็จะมี เอ่อก็จะมีไอ้ ขมิ้นนะขมิ้นตั้งขมิ้นชันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อนอกจากขมิ้นตั้งขมิ้นชันแล้วก็จะใจ เอ่อผักข้าวตองนะเข้าไปร่วมโดย เอ่อนอกจากนั้น ก็จะมีเห็ดถั่งเช่านะครับ แล้วก็เห็ดหลินจือ แล้วก็รวมทั้ง กูแคนจาก ยีสต์นะครับ เอามา เอ่อใจ อันนั้นเป็นศึกษาตั้งแต่เจื้อซาเจื้อ เอ่อไว้เอ่อ วัดนก หวัดนก แล้วก็มืออย่างนี้นะฮะมาก่อนนะครับ แล้วก็จังหวะช่วงนี้ก็คงจะได้ทดสอบกับ คนไข้ที่ติดโควิด ก็ออกมาประกาศ เรียบร้อยแล้วก็ดักติ้งยังไวเหมือนกัน ก็ที่จริงถ้า เหมือนกับที่ปิ้นว่านะฮะตอนนี้มันน่าจะ พัฒนาออกมาใจกันเป็น เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะน่าจะเป็นตัวที่เข้าท่า ทีเดียวนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ ไอตัว ไอ วัคซีนเองนะฮะมันก็ มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับ ฉีดไปแล้ว เอ่อ คนดีๆก็ เอ่อบาตายก็ลวดตายอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ รวมทั้ง เอ่อ ผลนะครับก็เต็มร้อยตัวนะครับ เอ่อที่ขนาดอันคนแต่งขาย บอกว่า เอ่อ ผลเนี่ยมันกึ่งต่อกึ่งอย่างนั้นนะครับ ก็มันก็บอกว่าจะไปว่าอย่างไรนะครับเพราะว่าวัคซีนมาจากจีนนะครับ แล้วก็เมืองไทยเราเองก็รู้สึกว่าจะมี เอ่อที่พัฒนาวัคซีนได้ที่จุฬานะครับ ก็ เอ่อ ประกาศมาเมื่อช่วงต้นๆก็ เออบอกว่าเออคิดได้ทำได้นะครับ เออมันก็น่าจะแปลงที่บ้านเราเลยไม่ต้องไป ซื้อลูกนอกเข้ามาละนะครับ ก็ คิดว่ามันมีอย่างต่อไหมครับ ดักติ้งยังลอยเหมือนกัน ก็ เอ่อมีเห็นอันหนึ่งนะครับ ก็มีการ ใช้ไอ้สมุนไพรไทยนะฟ้าทลายโจรนะครับ ซึ่ง เอ่อธรรมดาก็ใช้รักษาหมู่ไข้หวัด เอ่อกันมาก่อนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ โรงพยาบาลพญาอภัยภูเบศรนะครับ ซึ่งก็ เอ่อตั้งท่าเอามาใช้ตั้งแต่แรกๆนะแต่ว่า มันยังไม่มีประสบการณ์กับไอ้ เอ่อกาโควิดหนึ่งเก้ามาก่อนนะฮะแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเรามี ประกาศว่าเออ ไอ้ฟ้าทลายโจรนะครับ มันยับยั้งไวรัสได้แล้วก็มีการ ทดสอบกับคนไข้ไป ร้อยกว่าคนหายหมดอย่างในลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าเห็นข่าวออกมาก็ดักปิ้งยังไวเหมือนเก่า ที่จริงลักษณะหมู่นี้แท้ๆเนี่ยมันน่าจะ มีการ พัฒนามีการส่งเสริมมีการพัฒนาอย่างกันคือมันก้าวหน้า คือมันเอามาใจ เป็นแต่เป็นว่าได้ แต่อันนี้ ออกมาสักน้อยเดียวดักปิ้งยังวอยอย่างเหมาะนะครับ ก็บอกงี้นะครับมันเป็นมันเกิดอย่างขึ้น เอ่อกาบหมูอัน ไอ ของที่มันแต่งในบ้านเรานะฮะ ตอนนี้ก็ เอ่อ ไอวัคซีนก็สั่งลูกนอกยาก็สั่งลูกนอกนะครับ บ้านเราก็ เอ่อดักปิ้งไปละนะครับ ตั้งท่าเจ็ดดีนะครับตอนแรกเชียร์ เอ่อเต็มที่เลยนะฮะแต่ตอนนี้ บอกว่าจะว่าอย่างไรมัน มันข่าวออกมามันก็ ดักปิ้งยังลอยนะครับในเรื่องการใช้สมุนไพร แต่จะได้ก็ตามนี่นะครับ เอ่อ ถ้าหัวแลนใช้ได้แท้นะครับ มันก็จะเป็นโอกาสดีนะฮะ สำหรับอัน เอ่อจะให้จะสวนเรานะครับเพราะว่าหัวละแอนนี่ก็ปลูกก็ยากนะครับ ใช้ระยะเวลาก็ไปเจ็ดหมื่นสิบใบนะครับ เอ่อก็ข่าวที่ออกมาช่วงก่อนนี่ก็เนี่ยคือ หัวละแอนนี่ เอ่อขาดตลาดนะครับตอนนี้ เอ่อกุเตือนนี่เขาซื้อมันจะมีเง่ามันโตยเอาเง่ามามาปลูกได้โตย เอ่อหัวมัน เอ่อก็เอามาแกงได้นะครับอย่างนี้นะครับ เอามาทำขนมจีนน้ำยาอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างเขียน แล้วก็ราคาว่ากันเดี๋ยวนี้ก็ กุเตือราคาแบบกี่บาทนะครับเดี๋ยวนี้ว่ากันเป็นร้อยละนะครับ ก็ อาจจะต้นทุนในการที่จะไปเจาะเชื้อมันมา ปลูกอาจจะสูงขึ้นนะครับแต่ว่า เอ่อถ้ามัน เอ่อเป็นไปตามที่ขึ้นว่านะมันสามารถยับยั้ง ไวรัส โคโรนาได้อย่างนี้นะครับโคโรนาไวรัสไอ โควิด สิบเก้า ได้นี่ ก็น่าจะมีการ ก็น่าจะมีการ ใจมันนักนะครับ เอ่อมันก็ มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอาไปใจนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดู ยาตัวอื่นอย่างตัวอย่างนี้ก็ยัง เอ่อเท่าที่ดูแล้วมันแบบใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ บอกว่านะสมุนไพรไทย เอ่อ การสนับสนุนกันการอย่างการบอกว่ามันจะเป็นจะได้นะครับ เอ่อถ้า มันเป็นไปตามงานวิจัยทั้งที่มหิดลทั้งลาดกระบังนะครับ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะสำหรับเจ้าให้เจ้าสวนเขาปลูกเลยครับปลูกไว้ขายได้เลย แล้วก็ ราคานี่ดีแน่นะครับ เบื้องต้นไผ่เก่งก่อนนะครับ ขายเจื้อนะปลูกขายปลูก มาขายเป็นเจื้อก่อนนะครับ แล้วก็ที่จะขายนักๆไปว่ากันอีกกรรมนะครับ อันนั้นก็ คงเป็นข่าวดีนะฮะ นอกจากหัวละแอนแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นของลาดกระบังก็จะมีผักขาวตองตัว มีขมิ้นตั้งนะครับ มีขมิ้นตั้ง นะครับ ขมิ้นตั้งแล้วก็ เห็ดฟางเช่านะเห็ดฟางเช่าก็ถึงเพาะกันอยู่แล้วนะครับเห็ดหลินจือก็เพาะกันอยู่แล้วนะครับ เพาะจนมันไม่ได้ขาย ระเบ้อระเบอนะครับ ตอนนี้ ในเรื่องการที่จะผลิตหมูวัตถุดิบอย่างนี้นะครับ มันก็ เราผลิตเองได้นี่มันก็ดีนะครับมันดีหลายๆอย่างนะฮะ ที่เราไม่ต้องไปเปิ้งปลาไผ่นะฮะ แล้วก็ในระดับมัน เจ้าให้เจ้าสวนเราเองนะครับ กิน หัวละแอน นักขึ้นสักหน่อย ก็น่าจะช่วยให้ เรามีความต้านทานอย่างดีขึ้นนะฮะ แต่ว่าอันนี้แต่นี่ก็ น่าจะรอดู รอดูสักหน่อยว่า อัตราที่จะให้กินเนี่ยกินได้สักเท่าใดนะเพราะว่า ทางทาง มหิดลเองทาง ลาดกระบังเองมันเป็น สารที่เพิ่งสกัดจากหัวละแอนนะฮะมันไม่ใช่ หัวละแอนล้วนนะครับ ก็ ในหัวละแอน มันน่าจะมีตัวอย่างอื่นตัวนะฮะ ซึ่งกินนักๆก็อาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอากิน เหมือนกับเขากิน อาหารปกตินะครับ กินขนมเส้นน้ำยากินอะไรอย่างกัน อาจจะกินนักขึ้นสักหน่อยนะฮะกินบ่อยขึ้นสักหน่อย ก็น่าจะ สร้างภูมิคุ้มกันเราให้ดีขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ถ้าจะได้แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรื่องพวกนี้จักปิ้งยังไว แล้วก็ตอนนี้เริ่ม ฉีดวัคซีนกันละนะครับมีวัคซีนเข้ามาหลาย หลายรอบละนะครับ มี ฉีดกันบ้านไทยปัญหาจะได้นะครับ เมืองนอกมีปัญหานักหน่อยนะครับ แล้วก็ ก็ ตอนนี้ก็ไผ ที่ เป็นให้โอกาส ที่ก็ก็ได้นะครับ เพราะว่าต่อไปเราจะไปไหนมาไหน จะทำอะไรอย่างก็ จะสะดวกหน่อยนะฮะไม่ต้องไป หัวติดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรียบร้อยแล้วดูอาการมันนี่ มันน่าเป็นนะครับ ครับ เออ เวลาเราเหลือสักหน่อยก็แต่ว่าแต่ โอเค ครับ ก็ อัน ปะกันใหม่นะ มันปะกันใหม่อาทิตย์หน้ากันแล้วกันนะครับ